อ่าครับก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ นี่นะครับอยู่กับผม StickMan Kung วันนี้เราอยู่กับเกม grace นะครับ เออซึ่งวันนี้นะครับเราจะมา เราจะมาทำการสอนทุกอย่างเกี่ยวกับแมพ grace ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ในตอนที่ผมลงคลิปเนี่ยเป็นตอนที่มันยังไม่มีอัปเดตอะไรเลยนะเออเดี๋ยวเราจะไปพาเล่นกันนะครับ เริ่มตั้งแต่แรกไปเราไปโซโล่เลยดีกว่าโซโล่อันนี้เข้าลิฟต์ไปนะครับตอนนี้หนึ่งคน ไป let's go ผมจะสอนสำหรับในมือถือเท่านั้นนะครับโอเคคุณจะเห็นปุ่มด้านซ้ายนะครับที่เป็นวิ่งนะครับเออ วิ่งอ่าเดี๋ยวตอนจบท้ายคลิปจะมีเล่นเดี๋ยวผมเล่นโชว์นะ อ่าแล้วก็กดสไลด์ครับจะเป็นการสไลด์แบบนี้เลย นะ เออสามารถสไลด์ได้แล้วก็มีไฟฉายกับตะเกียงนะครับถ้าเกิดถ้าเกิดกดวิ่งแล้วกดกดย่อมันจะเป็นการสไลด์ครับ แต่ถ้าเกิดคุณหยุดวิ่งแล้วแล้วเดินเนี่ยแล้วกดย่อมันเป็นการย่อครับ อ่าแล้วก็ประมาณนี้แล้วก็สไลด์แบบนี้แบบนี้ อ่าแบบนี้กระโดดกระโดดได้ด้วยนะครับ นี่ครับแล้วก็ประตูนี้ครับประตูที่เป็น แบบอ่ะแบบนี้นะครับอ่ะเป็นประตูแบบเนี้ย ที่มันมีอะไรแปะอยู่เนี่ยให้คุณสไลด์เตะครับ เนี่ยปกติปกติประตูมันจะเป็นแบบนี้ครับเออถ้าเกิดเป็นแบบนี้ให้คุณสไลด์เตะนะอ่ะ โอเค ตอนนี้ช่วงแรกคลิปก็จะสอนเฉยๆนะครับ เกมนี้มันคล้ายเกม Doors ครับแต่เป็นเวอร์ชันแบบ free running ครับอืม ใช่มันเป็นคล้ายเกม Doors เวอร์ชัน free running โอเคแล้วก็สไลด์มาสไลด์มาตรงนี้นะครับนี่ครับผีตัวแรกครับ ผีตัวนี้มันจะเป็นแปลไฟรอบๆหน้าจ้องเราแล้วถ้าเกิดเราเจอช่องแบบนี้ให้เราเข้าไปครับ มันก็จะแอบได้เอาเรียกง่ายๆเหมือน Rush นั่นเองครับ อ่าเรียกง่ายๆเหมือน Rush ครับ โอเคเนี่ยแบบนี้ครับอ่าแบบนี้เลย แล้วก็ตรงนี้ไป แล้วก็เมื่อกี้รอบ tutorial ครับอันนี้มันจะมีเวลา สองนาทีสามสิบวิถ้าเกิด ผ่านไปไม่ได้ก็จะแพ้ครับอืมถ้าเกิดเวลาหมดก็ แล้วก็คันโยกนี้เราต้องเปิดสามอันครับเอาตัวเดินเข้าไปชนได้เลย นะครับเดินชนแล้วมันจะสามารถเปิดได้เลยนะครับ โอเคก็มุดเข้าไป มันจะมีหลายที่มากครับถ้าเกิดเป็นห้องนี้ครับอืมชมพูนั่นนะมันก็จะมา แล้วมันจะแล้วตอนนั้นมันจะไม่มีที่แอบเราต้องไปข้างหน้าเรื่อยๆครับ ต้องรีบไปครับเกมนี้มันจะไม่ ไม่อ่อนโยนให้เราคือไม่ทันคือไม่ทันเลยอ่ะเนี่ยมันมาละสไลด์มาตรงนี้เข้าช่องตรงนี้ครับ แค่แค่นั้น อ่าถ้าเกิดเจอแบบนี้แล้วให้กด E แล้วก็ลงไปได้เลยครับ นี่ก็จะเป็นตัวนี้โอเคสำหรับผีตัวต่อไปครับ ผีตัวต่อไปนี้มันเป็นดวงตาครับมันจะเป็นห้องสีน้ำเงินน้ำเงินครับเดี๋ยวผมไปดูเลยไป นะครับไปเลยแค่ดวงตานี้ครับ ห้ามมองนะครับ แนะนำให้มองพื้นไว้ถ้าเกิดเจอดวงตานี้ อันง่ายคือห้ามมองอะถ้าเกิดมองถ้าเกิดโดนถ้าเกิดเรามองครบสองครั้งเนี่ย เราจะตายครับผม มองครั้งแรกไม่เป็นไรแล้วเกิดมองสองครั้งปุ๊บทีเดียวปุ๊บตายเลย ปุ๊บสองครั้งตายเลยอ่ะเอาง่ายๆนะครับ ไป โอเคแล้วก็มาถึงที่ร้อยในตอนในตอนที่สองอย่าเพิ่งรีบเปิดประตูนะผมแนะนำไม่งั้นคุณจะตายนะครับ โอเค เดี๋ยวตัวต่อไปครับ ผีในชั้นที่สามนี้จะมีเอ่อ ในชั้นที่สองสามนี้มันจะมีตัวนี้ครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมอธิบายแล้วมันจะเป็นแปลงไฟสีขาวครับ โอเค ส่วนตัวนี้ เดี๋ยวผมก็อธิบายเลยครับ อืม ไป let's go มันมาครับ นี่มันจะมาแบบนี้ครับ ให้คุณชิดกำแพงด้านซ้ายด้านขวาไว้นี่ครับ นี่ ให้คุณชิดกำแพงด้านซ้ายด้านขวาเอาไว้ครับ ด้านไหนก็ได้อะ มันจะมาตรงที่ที่เรามา เออ พอมันมาปุ๊บมันจะเป็นแปลงไฟสีขาวให้คุณรีบ ชิดกำแพงซ้ายไม่ก็กำแพงขวาเลยแบบที่ผมทำเมื่อกี้นะครับ อันนี้ผมจะสาธิตให้ดูอีกรอบนึงครับ รอมันมาอีกรอบนึงก่อน ใครที่เป็น แบบ motion นี่ครับมาแล้ว ก็ชิดซ้ายชิดขวาได้ครับ แล้วก็รอมันไปแล้วก็ไปเลยนี่ครับ แบบนี้ easy ครับ แล้วก็ใครที่แพ้ motion sickness ผมแนะนำให้ ไม่ต้องเล่นเกมนี้มันมึนหัวมาก เอออะไรอะไรแบบนี้นะครับไป นี่ครับมันจะเป็นไฟสีขาวชิดซ้ายชิดขวาได้ ชิดกำแพงซ้ายกับกำแพงขวาก็ได้ แล้วมันจะมีตัวดำๆที่ผมสอน นี่ครับตัวนี้ครับให้เราออกมาแล้วก็แบบอ่ะเมื่อกี้มันยืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเมื่อกี้มันยืนอยู่ตรงนี้เราออกมา ออกเอาง่ายหลบสายตามันแล้วมันแล้วมันก็จะหายไปครับแล้วก็เราก็สามารถผ่านไปได้เลย แค่นี้ครับแล้วก็เข้าไปเลยโอเคมี ตัวต่อไปเราจะมาดูตัวนี้อ่ะตัวนี้เป็นคล้ายๆกับดวงตาครับ มันจะเป็นแนวตั้งสีแดงครับถ้าเกิดคุณคุณต้องมองมันครับถ้าเกิดคุณเจอมันที่ห้องไหนคุณต้องมองมันแล้วก็ไปเปิดประตู นี่ครับมันจะ <laughs> มันจะเป็นแบบนี้แหละถ้าเกิดคุณโดน มันจะเป็นแบบนี้ครับถ้าเกิดคุณโดนไอ้ดวงตาบานั่นโอ้โหแม่งบิ้วมาเป็นพิซซ่าทาวเวอร์เลย ก็แน่นอนครับผมใช้ตัวพิซซ่าทาวเวอร์เดี๋ยวผมจะสอน นี่อีกทีหลังครับ สอน customize เพลง customize นู่น customize นี่เปิดกุญแจนู่นนั่นนั่นนี่ เออก็ต้องสอนอีกหลายอย่างเลยนะครับ สำหรับมือใหม่ที่ใครอยากลองเล่นนะครับ เมื่อกี้เกือบตายแล้วไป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 โอ้ยนี่ครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วนี่ครับ แนะนำให้มันเอาง่ายคือหลบสายตามันนะครับอืม ถ้าเกิดหลบสายตาปุ๊บนี่นี่นี่ตัวแดงเราต้องมองเราต้องมองมันไว้แล้วก็แล้วก็เปิดประตูไปอ่ะ เออ เอาง่ายคือ ตัวน้ำเงินห้ามมองตัวแดงมองต้องมอง เออ ต้องโฟกัสที่มันอ่ะ ตัวนี้ห้ามมองตัวนี้ห้ามมอง อย่าสับสนระหว่างตัวน้ำเงินกับตัวแดงครับ มันไม่เหมือนกันเลย แนะนำให้ดูที่สีห้องก็ได้ครับอืม โอเคหลบสายตามันครับ ไปเลยไปเลยไปเลย ยาวๆครับ เกมนี้มันมีผีทั้งหมดสิบตัวครับ นานเรียบร้อย ผมลืมนี่ครับ เมื่อเราตายก็เป็นดวงตาอย่างนี้เลย จะมีให้เราเลือกระหว่างเล่นใหม่หรือกลับที่ล็อบบี้แล้วกลับ อ่า แล้วพอมาถึงหน้าล็อบบี้ครับ คุณจะเห็นกุญแจด้านขวาบนนะครับ เห็นไหมครับกุญแจ เออ วิธีการได้รับกุญแจคือเล่นไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก เล่นไปเรื่อยๆ โอเค พอคุณได้เอากุญแจแล้วเนี่ย คุณมาที่ล็อบบี้ คุณมาตรงนี้ครับ มาหลังตรงนี้เลย อ่ะ แล้วคุณกดแท็บไป นี่ตรงนี้ มันจะเป็นการนี่ครับ แมทสี่สิบ Spin Style เอามันจะสุ่มนะครับ ให้คุณกดไปที่เมนู Customize แล้วก็ไปดูว่าคุณได้อะไรมา อ่า ผมหาก่อน อันนี้คือ อันนี้คือสิ่งที่ผมสุ่มนะ อ่ะ นี่ สมมุติผมได้แมทสี่สิบมาใช่ไหม ผมก็นี่ได้แล้วนี่แมทสี่สิบ มันมีทั้งยืน เดิน วิ่ง กระโดด เอ๊ะ อันนี้ใช่กระโดด กระโดดมั้ง กระโดดแล้วก็สไลด์ครับ ส่วนตัวต่อไป อันนี้คือ เขาเรียกว่าตัวจับเวลามันจะเปลี่ยนธีมครับ โอเค อันนี้ก็เพลงครับ เพลงมันๆ ผมเลือกเป็นเพลงของ It's Pizza Time ครับ เพราะมัน มัน มันดีครับ โอเค นั่นแหละครับ ก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปสอนตัวอื่นเลยนะครับ เมื่อกี้ผม มันมีอยู่ห้า ห้าระดับครับ ห้าถึงหกระดับ ระดับแรกคือ Tutorial ครับ ระดับนี่มีอะไรบ้าง เป็นแค่แบบเหมือนฝึกซ้อมให้เด็กน้อยเฉยๆครับ อืม ระดับ มันจะไม่มีจับเวลาด้วย ระดับแรก คือเริ่มเกมมาจะไม่ จะหยุดระดับ Tutorial ระดับที่สองครับ มันจะ เราต้องผ่านไปถึงครั้งที่สาม โอเค ระดับที่สองคือมันจะมีดวงตาเพิ่มมา ระดับที่สี่คือมีตัว ไอตัวดำๆนั่นกับตัวขอบขาวๆนั่นขึ้นมาครับ โอเค ผม ผมจำชื่อมันไม่ได้ต้องขออภัยด้วยครับ แล้วก็ระดับห้าครับ จะมีตัว เหลืองๆกับตัว เอ้ผมข้ามไปหรือเปล่าวะ ไม่ดิ ระดับห้ามันจะเป็นตัวแดง เออ ตัวตาสีแดง ระดับหกจะเป็นตัวของ ตัว ตัวเหลืองๆครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู เดี๋ยวผมไป เดี๋ยวผมไปอธิบายภายหลังครับ ตัวเหลืองๆกับตัวฝนตกสีแดงครับ อ่า เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการรับมือนะครับ รอสักแป๊บนึงครับ โอเค ไป เราไปพาไปดูตัวพวกนั้นเลย นี่ครับ ตัวหน้าเหลืองๆครับ ตัวนี้เลย นะครับ ชื่ออะไรไม่รู้นะครับ ผมจำไม่ได้ อ่า ตัวมันจะเป็นตัวเหลืองๆนี้ พอคุณไปถึงระดับที่หกแล้วเนี่ย คุณจะเจอตัวนี้ครับ อ่า ตัวนี้เลยนะ อืม ซึ่งวิธีการรับมือนะครับ เมื่อมันโผล่มาครับ ให้คุณหยุดเดินแล้วก็ย่อครับ อืม แล้วมันจะ ตอนแรกมันจะหลับตาครับ อืม ใช่ ตอนแรกมันจะหลับตา แล้วพอมัน ตอนแรกหลับตาไม่เท่าไหร่ แต่พอมันลืมตาปุ๊บ มันจะให้คุณเวลาคุณตั้งตัว ถ้าเกิด ถ้าเกิดมันลืมตาก็ตอนที่คุณไม่ได้ย่อ แสดงว่าคุณเรียบร้อยครับ เสร็จมันแน่ ตัวนี้ส่วนใหญ่มันจะคอม มันจะโผล่มาตอนที่เราเจอไฟสีม่วงๆ เอ้ย สีชมพู เออ ผมต้องขอโทษด้วย ผมหาตัว ตัวสุดท้ายไม่เจอครับ เอาเป็นว่าตัวสุดท้ายเนี่ยมันจะอยู่ชั้นที่ห้าครับ มันจะเป็น มันจะเป็นฝนสีแดงๆครับ อ่า มันจะอยู่ดีๆมันก็จะเกิดมาแล้วครับ ถ้าเกิดคุณเปิดห้องไปเรื่อยๆปุ๊บ แล้วเจอแบบอยู่ดีๆหมอกมันก็แดงขึ้นนะครับ แล้วก็แบบมีฝนตกเป็นสีแดง แล้วให้คุณรีบไปตรงที่ประตูอะหรือไปตรงไหนก็ได้ที่มันมีร่มกำบังอะ แล้วให้คุณ <coughs> แล้วให้คุณอยู่ตรงประตูผมแนะนำนะทริคก็คือ เมื่อมันเกิดมาปุ๊บให้คุณไปอยู่ตรงกะระหว่างกลางประตูครับ คุณจะรอดนั่นแหละ แล้วเกิดคุณอยู่ที่โล่งปุ๊บ แล้วไอ้ฝนที่ตกมาคุณตายครับ ไม่ใช่ว่ามันตกปุ๊บตายปั๊บนะครับ มันตกปุ๊บมันจะให้เวลาคุณครับ ให้เวลาคุณสักแป๊บหนึ่งก่อนที่มันจะตกจริงๆจังๆครับ โอเคแค่นั้นแหละผมหารูปไม่เจอ ก็มีทั้งหมดประมาณนี้สำหรับแมพ grace นะครับ แบบมาแรงแนว free running ผี ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมตัดตัดคลิปนี้จนเมื่อยแล้ว บ๊ายบาย